สุดน่ารักเขื่อนจับมือคุณแม่นุ่งชุดว่ายน้ำอวดความสดใสแพ็คคู่ เรียกได้ว่ากวาดยอดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักจากเพื่อนพ้องคนบันเทิงแฟนคลับไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับอดีตนักร้องเขื่อนภัทรดนัยเศรษฐสุวรรณหรือเขื่อนเคโอติกที่ล่าสุดได้จูงมือคุณแม่สุดที่รักมานุ่งชุดว่ายน้ำเสิร์ฟความน่ารักน่าสดใสอวดความสวยงามของสรีระร่างกายที่แตกต่างกันกลาง Instagram ส่วนตัวพร้อมกันนี้เขื่อนภัทรดนัยก็ยังได้เผยเรื่องราวอบอุ่นในหัวใจที่เจ้าตัวชวนคุณแม่ใส่ชุดว่ายน้ำผ่านทางแคปชั่นไว้ว่าหุ่นแม่ไม่สวยแม่อ้วนถ่ายชุดว่ายน้ำไม่ได้หรอกลูกคือประโยคที่คุณแม่ตอบหลังจากหมวยชวนแม่ไปถ่ายรูปหมวยก็ได้ตอบคุณแม่ไปว่าไม่จริงครับคุณแม่หุ่นทุกรูปร่างคือหุ่นสวยทุกคนมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปและความสวยเป็นเรื่องปัจเจกสำหรับเขื่อนหุ่นคุณแม่สวยมากๆแล้วคุณแม่ก็สวยมาตลอดในสายตาของเขื่อนคุณแม่ก็คิดอยู่สักพักแล้วก็ตอบตกลงสรุปวันนี้เราสองคนแม่ลูกก็มีความสุขกันมากๆที่รู้สึกเป็นที่ปลอดภัยให้กันและกันนอกจากจะได้ดูรูปที่คุณแม่ชอบมากๆแล้วยังได้รอยยิ้มและยังรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่มีให้กันและกันอีกมากมายงานนี้มีคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมากและนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายๆคนเข้ามาสาดอีโมจิหัวใจให้รัวๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกคู่นี้อย่างคับคั่ง